สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีซอยผมด้วยกรรไกรนะครับ ซอยข้างหลังให้มีวอลลุ่มนะครับ ให้เป็นผมที่ทุยนะครับ หัวลูกค้าเกือบจะแบนนะครับจะซอยให้เป็นผมทุยนะครับ อาจารย์ดีจะใช้ หวีใช้กรรไกรยกตัดเลยนะครับ นะฮะ ขึ้นที่ตรงช่วง เกินครึ่งใบหูนิดนึงนะครับ จะได้ข้างหลังจะออกมาเป็นผมทุยพอดีนะครับ ช่วงหลังใบหูครึ่งใบหู นะฮะใบหูสองข้างซ้ายขวานะครับมองหากันจะขึ้นช่อแรกช่อนั้นนะครับแล้วก็ไล่ระดับจากล่างขึ้นบน 1 2 3นะฮะไล่ระดับขึ้น กรรไกรจะไม่ตัดชึบเดียวนะครับจะตัด1 2 1 2 1 2 3นะครับเวลาลงกรรไกร1 2 3นะครับ ดูจังหวะเวลา อาจารย์วันดี เดินกรรไกรนะครับ1 2 3นะฮะเดินต่อเนื่อง นะผมข้างหลังจะเป็นผมทุยขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมลูกค้าเส้นตรงมากนะครับ ผมหนาผมตรง แต่หัวจะไม่ค่อยทุยมากพอเราซอยแบบนี้ก็จะทำให้ผมข้างหลังขึ้นมาทุยๆนะครับ จะดูมีวอลลุ่มขึ้นมา เป็นซอยรากไทรนะครับ ถ้าเราเปิดหูนิดนึงจอนลองทรงหน่อยหนึ่งก็จะ ทุกวันนี้ก็เรียกทรงมันเล็ดนะครับ ซอยเปิดหูนะครับควงหูไว้จอน จะดู เข้าหน้ากับลูกค้านะครับ ผมลูกค้ามาข้างๆจะพองหน่อยนะครับด้านข้าง เส้นผมตรงมาก นะครับ ด้านข้างอาจารย์บัณฑีจะเอาใบหูเป็นเกณฑ์นะครับที่ร่องหูนะครับเอาหวีเทิร์นตรงร่องหูแล้วตัดตรงขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ตัดออก1 2 3นะครับเวลาไล่กรรไกรขยับขยับ จะไม่ตัดซ้ำที่เดิมนะครับจะตัดไล่ระดับไล่ขึ้นหวีขยับขยับนิดนึง จะรู้ได้ไงว่าผมเท่ากันไม่เท่ากันนะครับ ช่วงที่อาจารย์บัณฑียกขึ้นตัด หวีกำลังผมกำลังจะหลุดจากหวีผมที่ตัดแล้วนั่นแหละครับก็ตัดเชื่อมเลย แล้วก็จะควงหูนะครับใบจร ควงอยู่ที่นอกกรอบผมนิดนึงนะครับไม่ควงเข้าไปในขอบผมนะครับถ้าเราควงเข้าไปในขอบผมทรงจะไม่สวยนะครับอันนี้จะเป็นทรงซอย จะมีจร ดำๆนิดนึงนะครับเป็นรูปจร ทรงนี้จะเซตมอฮอกก็ได้นะครับเซตมอฮอกเซตตั้งเซตเสยได้หมดนะครับ อาจารย์วันดีซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ เอาร่องหูเป็นเกณฑ์นะครับ เวลาออกแบบทรงผม ร่องใบหูนะครับวางสันหวีวางลงไปที่ร่องใบหูแล้วก็ยกส่วนที่เกินเอาออกไปเลยครับ ผมจะออกมาเข้าหน้าของลูกค้าเองครับเวลาเราตัดรองทรงก็เหมือนกันนะครับ นี่คือเทคนิคของอาจารย์วันดีนะครับ ข้างๆก็หวีเทิร์นช่วงหูแล้วก็ตัดไล่ขึ้นเลยครับตัดจรยกขึ้นมา1 2 3 1 2 3นะครับเวลาไล่กรรไกรนิ้วโป้ขยับทีๆนะครับ พอเราซอยเหลือบางแล้วก็จะค่อยควงนะครับ ถ้าเราไปควงตอนแรกเลยนะครับผมลูกค้าจะเป็นก้อนนะครับเป็นชั้น จะไม่สวยนะครับจะต้องมาเก็บงาน เสียเวลาในการเก็บงานนะครับ นั้นเราจะต้องลดส่วนผมให้เป็นทรงก่อนให้เหลือบางก่อนเราถึงจะมาควงกรอบผมนะครับ นะครับตัดตามรูปจรจรก็หวีปัดไปหน้าไปหลังส่วนที่เกินเราก็ตัดออก อันนี้อาจารย์ขึ้นทรงด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็มาด้านข้างขวาข้างซ้าย เสร็จแล้วก็ผมด้านบนนะครับดึงลงมาส่วนที่เกินก็ตัดออก เช็ค นะครับมาดูนะครับ อาจารย์วันดีไล่ชั้น ยกขึ้นไปโค้งซอยเชื่อมนะครับ แล้วก็มาชั้นที่2ดึงลงมานะครับอาจารย์วันดีไม่ได้ใช้กิ๊บนะครับฉีดน้ำเปียกแล้ว ไล่ช่อที่2ขึ้นไป นะซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็ไม่ตัดไม่ให้ทิ่มตานะครับจะอยู่บนคิ้ว ช่อที่3ลงมาแล้วนะครับ จะรู้ได้ไงผมเท่ากันไม่เท่ากันก็คือยกผมที่ตัดแล้วขึ้นไปด้วยทุกครั้งนะครับก็ขึ้นมาวัด พอผม ที่ตัดแล้วกำลังจะหลุดจากหวีก็ตัดเชื่อมได้เลยครับผมก็จะออกมาไล่ระดับกัน พิธีนี้ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ผมก็จะออกมาเป็นทรงข้างหน้าก็ยกขึ้นไปตัด แล้วตัดช่อบน <coughs> แค่ตรงจุดกึ่งกลางเราตัดไปแล้วเราก็เอา ผมด้านหน้า ให้ยาวกว่าด้านบนนิดนึงตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนะครับเวลาเราออกแบบทรงผม ผมด้านบนกับผมด้านหน้าจะมาเชื่อมกัน เหมือนเราซอยตัดทรงอเมริกันนะครับข้างหน้าจะต้องสูงกว่าด้านบนนิดนึง ก็จะเข้าหน้าลูกค้า ของแต่ละคนนะครับเนี่ยอาจารย์วันดีจะดึงปัดลงมาตัดช่อแรก แล้วก็มาช่อที่2นะครับ ทำเหมือนกันครับซ้ายขวา ช่อ1 2 3ไล่ระดับลงมาเสร็จแล้วก็ตัดข้างหน้าขึ้นไปเชื่อม ผมก็จะออกมาเป็นทรงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากติดตามอาจารย์วันดีทางช่องแอปแดงด้วยนะครับอาจารย์วันดีทำช่องใหม่ชื่อเดียวกันนะครับอาจารย์วันดีสอนตัดผม อาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กด ไลค์กดแชร์ กด repost ให้นะครับ ผมด้านบนก็ยกช่อเชื่อมกัน อาจารย์วันดีใช้หวียกตัดแทนมือนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมออกมาซอยได้ใช้เวลาไม่มากนะครับ ตัดกันเยอะอยู่นะครับทรงนี้ เป็นซอยเปิดหูไว้จรนะครับซอยของหูไว้จรเป็นลากไซสั้นนะครับ พอดีพอดี ทุกวันนี้ผมยาวประมาณนี้ข้างบนก็จะเรียก drop cut นะครับ เป็นทรงผสมกัน อันนี้จะเซตตั้งเซตเสยเซต mohawk ได้หมดนะครับที่อาจารย์วันดีซอยอยู่ทรงนี้ พอเราตัดปลายได้เท่ากันหมดแล้วเราก็ใช้ฟันปลาไล่นะครับ ใช้กรรไกรฟันปลาไล่ชิบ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 ไล่ขึ้นไปนะครับ ยกขึ้น ทีละช่อไล่ปลายปลายผม สับขยับกรรไกรนิ้วโป้ขยับทีๆนะครับ1 2 3 1 2 3เวลาเราตัดผมนะครับดูจังหวะ เวลาไล่กรรไกรนะครับจะไม่สับทีเดียวนะครับจะไม่ชิบเดียวนะครับ1 2 3แต่ว่าไล่หวีก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นนิดนึงนะครับจะไม่นิ่ง หวีก็ขยับไปนิดนึงตามกรรไกรที่เราตัดไปตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนั่นแหละครับ ผมด้านข้างซ้ายก็ขึ้นไปเชื่อมหาข้างขวา ด้านหลังก็ขึ้นไปเชื่อมด้านบนนะฮะข้างขวาก็ขึ้นไปเชื่อมข้างซ้าย ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนั่นแหละครับเราจะเริ่มตรงไหนก็ สุดท้ายก็ต้องทุกช่อต้องเก็บเชื่อมกันให้หมดนะครับการตัดการเช็คผมด้านหน้าก็มาเชื่อมด้านบน นะผมด้านหลังก็เชื่อมไป หาด้านบนเหมือนกัน ทุกช่อให้เชื่อมกันนะครับและทรงก็จะออกมาสวย พอเราซอยเปียกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เป่าแห้งดูนะครับเป่าแห้งแล้วเราค่อย มาเก็บงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะใช้วิธีไหนตัดก็ได้นะครับจะใช้มือคีบตัดจะใช้หวียกตัด ขอให้ทรงผมออกมาแล้วถูกใจลูกค้าก็โอเคแล้วครับ ตัดออกมาให้หล่อให้ลูกค้าประทับใจ นั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดี ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด repost กดติดตาม อาจารย์วันดีมีช่องแอปแดง ช่องแอปแดงด้วยนะครับ มาชมผลงานนั้นนะครับ อาจารย์วันดีซอยอันนี้เก็บตัวจอนี้เป็นเชื่อมรอยต่อนะครับ ช่วงบนมาหาด้านหลังนะครับ ถ้าเราใช้มือคีบตัดก็ได้นะครับมือคีบตัดแล้วก็ซอยแบบนี้ได้ครับ เราจะใช้ หวียกตัดหรือจะใช้มือคีบตัดได้หมดนะครับ ถ้าเราใช้ มือคีบตัดก็จะทำเป็นช่อเป็นช่อไล่ลงมานะครับ เป่าเซตทรง เซตทรงง่ายดูแลง่ายนะครับทรงนี้ ตัดแล้วก็ดูหล่อเท่นะครับ เป็นซอยสั้นเท่าๆกันทั้งหัวแต่จะมีผมทุยด้วยนะครับด้านหลังเวลาขึ้นทรงจะขึ้นที่ครึ่งใบหูนะครับ ตัดออกมาก็หล่อนะครับเดี๋ยวลองชมปรงผมที่เสร็จแล้วนะครับ นะมาชมกันนะครับเซตเปิดหน้าผากเซตมอฮอกเซตตั้งเซตปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับ ปล่อยธรรมชาติก็ได้นะครับปล่อยธรรมชาติลงมาก็ไม่ทิ่มตา ก็จะดูหล่อดูเท่นะครับ <laughs> ลูกค้ายิ้มโอเคครับถูกใจช่างก็ ยิ้มไปด้วยนะครับ ส่งผมออกมาลูกค้าถูกใจประทับใจช่างก็มีความสุขแล้วครับ ลูกค้ายิ้มช่างก็ยิ้ม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ติดตามกดติดตามอาจารย์วันดีนะครับ ฝากติดตามทางช่องแอปแดงด้วยนะครับ ชื่ออาจารย์วันดีสอนตัดผมเหมือนกันนะครับ มาชมกันนะครับด้านหลังจะเป็นผมทุยๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นมองเป็นซอฟๆลงมานะครับ ผมลูกค้าหนามากนะครับเส้นตรง ถ้าเราซอยพอดีเข้ารูปเข้าทรงก็จะเข้าหน้าลูกค้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ